สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะทุกคน วันนี้ก็หลังจากถ่ายรูปนิดเดียวเนาะ พี่ก็ไม่มีคลิปอะไรเลยนะคะทุกคน แต่พี่ก็มาทำสวนฝั่งนี้ค่ะ นี่เห็นไหม ฝั่งที่จอดรถอยู่ฝั่งนี้นะคะทุกคน แต่พี่ก็จะมาทำฝั่งนี้ค่ะทุกคน เพราะว่ามันรกมากค่ะทุกคนกับดอกหญ้าเนาะ ก็เลยเอาเคียวที่มาจากบ้านนั่นเลยค่ะ เลยจะมาตัดหญ้า แต่ว่ามันตัดไม่ได้ค่ะทุกคน เพราะว่าดอกไม้พี่กำลังขึ้นเต็มเลยค่ะ ก็เลยต้องใช้มือถอนเอาค่ะ หันไปดูเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ FC มันเป็นดอก Lupin นะคะทุกคน แต่ว่าในปีนี้นี่รู้สึกว่ามันแห้งแล้งเสียเหลือเกินเนาะ ถ้ามันแห้งแล้งมากๆ นะทุกคน พี่ก็เคยบอกแล้ว ถ้าแห้งแล้งมากๆ ทั้งดอกฝิ่น และก็ดอกไม้จะแพ้หญ้าค่ะทุกคน แล้วเขาจะไม่สูงเลย เพราะว่าต้นหญ้าน่ะจะสูงเร็วมาก เพราะว่าต้นหญ้านี่ไม่ชอบฝนค่ะทุกคน ไม่ชอบฝน และก็เขาชอบแดดนะคะ และถ้าฝนตกมาจากที่ฤดูหนาวแล้วนี่เนี่ย มันดินก็ชุ่ม และถ้าฝนไม่ตกอีกนะคะ หญ้าก็จะขึ้นเลยค่ะ ส่วนเมล็ดดอกไม้ของเราเนาะ เม็ดก็จะไม่บานออกค่ะทุกคน เมื่อเม็ดไม่บานออก เขาก็ไม่สามารถที่จะงอกขึ้นมาเร็วเท่าหญ้านะคะทุกคน นี่พี่ก็จัดการตรงนี้ไปแล้วนะคะ นี่ แต่พี่ก็มีเคียวอยู่นี่ค่ะทุกคน แต่ว่าเคียวก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่าดอกไม้พี่เนี่ย ไอ้ต้นน้อยๆ ก็กำลังขึ้นค่ะทุกคน แต่หญ้าน่ะเป็นกระสอบแล้วค่ะทุกคน นี่ นี่ค่ะ แต่พี่เนี่ยกลัวแดดค่ะทุกคน พี่ก็ต้องทำตรงที่ร่มก่อนนะ เพราะว่าพี่ต้องป้องกัน เพราะว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่กลัวแดดมากค่ะทุกคน ยิ่งกลัวแดดเท่าไหร่หน้าก็ยิ่งไหม้ค่ะพี่น่ะ นี่ค่ะ แล้วพี่ก็จะใช้มือถอนอย่างนี้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าจะช่วยให้ดอกไม้พี่ นี่ค่ะ นี่คือดอก Lupin ค่ะทุกคน นี่ แต่นี่ก็ต้นใหญ่นะคะ นี่ก็ต้นใหญ่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่หนาวนะคะ ดอก Lupin เนี่ยก็จะขึ้นมา แล้วก็ถ้ามีฝนก็จะทำให้พวกเขานี่ขึ้นมา แล้วก็จะมีดอกอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าต้นใหญ่นี่ออกดอก ต้นนี้ก็อาจจะสูงขึ้นนะคะ ถ้ามีฝนเนาะ แล้วก็จะออกดอกตามมาค่ะ แต่ Lupin นี่ถ้าเกิดไม่หนาวนะคะ ต้น เอ้ย ดอกเขานี่ก็จะออกมาเรื่อยๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ออกตูมแล้วนะคะ ก็จะสวยงามมาก นี่ก็เป็นดอกไม้ป่าชนิดหนึ่งนะคะ แต่เขาก็เอามา ไปขุดเอามาแล้วก็วางขายด้วยนะคะ พี่เห็นวางขายอยู่ แต่ว่าสมัยนั้นที่พี่ไปเอามานี่คือพี่ไปขุดมาตามป่าเลยค่ะทุกคน ขุดมาจากป่าเลยค่ะ พากันมาขุดเอามาแล้วก็เอามาแค่สองสี พอเอามาแล้วเขาก็เหมือนผีเสื้อผสมเกสรเองเนาะ แล้วเกสรก็จะร่วง และใบก็จะเหมือน หมากก็จะเหมือนหมากงานั่นแหละค่ะทุกคน พอเวลา หรือว่าหมากอะไรนะ ไอ้ผักเรานะ ผักกวางตุ้ง ผักคะน้านะ เม็ดก็จะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ อาจใหญ่กว่านั้นหน่อย แล้วก็เขาก็จะ ถ้ามีผีเสื้อผสมเกสร เกสรก็จะทำให้มีหลายๆสีค่ะทุกคน แล้วก็สวนพี่ก็จะมีหลายสีมากนะคะ จากตรงที่พี่ไปถ่ายไอ้ต้นฝิ่นเมื่อเช้านี้ตรงนั้นนะเต็มไปหมดนะคะ เมื่อก่อนนี้ แล้วพี่ก็เลยว่าพี่จะเอาดอกฝิ่น เพราะดอกฝิ่นที่พี่ได้เมื่อปีที่แล้วนี่คือมันหลายชั้นมาก แล้วก็สวยงามมากเนาะ มีสีส้ม สีชมพู แล้วก็สีออกสีแดงแป๊ดเนาะ พี่ก็เลยชอบ พี่ก็เลยเอาไปเพาะ แต่ว่ามันแล้งค่ะทุกคน ก็เลยทำให้ไอ้ดอกฝิ่นของพี่นะไม่ขึ้นค่ะทุกคน แต่ดอก Lupin นี่ก็จะทนเหมือนกันนะคะ และเขาก็จะสูงเกือบ หรือว่าจะดีดตัวออกมาพร้อมๆกับหญ้าค่ะ แต่ว่าเม็ดที่น้อยๆอยู่ที่เพิ่งเกิดมาในปีนี้ก็จะไม่ทันหญ้าค่ะ ก็เลยทำให้หญ้าขึ้นเต็มไปหมด แล้วเขาก็จะขึ้นช้าค่ะทุกคน ที่พี่ถ่ายให้ดู แล้วพี่ก็เลยต้องมาทำไอ้หญ้าตรงนี้ค่ะ จัดการตรงนี้ แต่ว่าแดดกำลังร้อนเนาะ พี่ก็กลัวแดด พี่ก็เลยทำได้แต่ตรงฝน เอ้ย ตรงลมตรงนี้ แล้วก็เหลือตรงนี้หน่อยหนึ่งเนาะทุกคน นี่พี่จะพาเดินดูตรงนี้ เมื่อได้กระสอบหนึ่งเต็มๆนะคะ พี่เดินไปฝั่งนี้ เพราะว่าฝั่งนี้จะเป็นร่มหน่อยเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นฟืนที่เราเก็บไว้ในหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวปีหน้าค่ะ เพราะว่าปีนี้หมดแล้วเนาะ แล้วก็จะเดินทะลุมาตรงสวนพี่ฝั่งนี้ค่ะทุกคน แล้วก็เดินมาฝั่งนี้ มาดูฝั่งนี้เนาะ นี่ ทางนี้ก็จะเป็นสวนที่พี่ไปทางแปลงผักของพี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ เจ้าพ่อเอาหญ้ามากองตรงนี้ก่อน นี่ เพราะว่าเจ้าพ่อเพิ่งตัดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไม่อยากจะเอาใส่รถ เพราะว่าขยะยังไม่พอที่จะเอาไปทิ้ง นี่ค่ะ Lupin ของพี่ตรงนี้ก็ใกล้จะแตกแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็อีกสีหนึ่งนะคะ จากเมื่อกี้นะคะทุกคน นี่จะสวยงามมาก แต่ยังไม่ทันแตกค่ะ เดี๋ยวพี่จะอัพให้ดูนะคะว่าต้น Lupin นี่จะสวยขนาดไหนนะคะ ถึงแม้จะเป็นดอกไม้ป่าก็เถอะนะคะทุกคน แต่เดี๋ยวนี้เขาก็เอามาเพาะที่ ไอ้ร้านค้าแล้วก็เอามาขายให้กับคนที่เขา ไอ้ไม่สามารถที่จะเข้าไปในป่าแล้วก็ไปขุดเอานะคะ ก็สามารถไปซื้อตามร้านค้าได้ แต่พี่นะไปขุดมาแล้วก็นี่ค่ะ ลูกก็ขึ้นเต็มเลยค่ะทุกคน พี่เคยเอาเม็ดไปที่เมืองไทยแล้วนะคะ พี่เอาเม็ดให้พี่สาวพี่ปลูกที่เมืองไทยนะคะ ก็ขึ้นมาได้นิดเดียวค่ะทุกคน แล้วก็ตายเพราะว่าอะไร ร้อนมากค่ะทุกคน เขาร้อนมาก เขาไม่ชอบร้อนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ชอบไอ้ หนาวเนาะ ถ้าหนาวจัดๆถึงขนาดหิมะตกก็คือตายค่ะทุกคน แต่นี่ทุกคนจำได้ไหมคะ ที่พี่เพาะ ที่ดอกฝิ่นนะคะทุกคน นี่ดอกฝิ่นของพี่กำลังจะขึ้นมาค่ะทุกคน เห็นไหม เพราะว่าพี่รดน้ำค่ะทุกคน นี่พี่รดน้ำนะคะ มันถึงจะแตกออกมานี่ค่ะ นี่ค่ะ มีแต่ลูกฝิ่นทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนนี่ เห็นไหมคะ นี่ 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 แบบนี้จะดูออกเร็วค่ะนี่ นี่จะดูชัดค่ะ นี่แบบนี้ อันนี้ไม่ใช่นะคะ นี่คือหญ้า นี่ค่ะ นี่ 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 ออกมาเต็มเลยค่ะทุกคน เพราะว่าพี่รดน้ำเอาเนาะ นี่ แล้วพอเขาออกมานี่ เพราะว่าถ้าเกิดเรารดน้ำนี่ฝิ่นจะชนะหญ้าค่ะทุกคน นะ ฝิ่นจะชนะหญ้าแล้วก็จะออกมาเร็วมาก แต่ถ้าเกิดไม่มีฝนนี่แหละ หญ้าจะขึ้นแล้วก็เหยียบฝิ่นค่ะทุกคน แล้วฝิ่นก็จะไม่ขึ้น นี่พี่ต้องรดน้ำบ่อยๆค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ถ้าเราอยากจะให้ฝิ่นเราโตนี่ เราต้องรดน้ำช่วยค่ะ เพราะว่าแล้งมากค่ะ นี่ค่ะทุกคนนี่ เห็นไหมนี่ นี่ก็ฝิ่นนะคะ นี่ นี่ นี่ฝิ่นทั้งนั้น แต่นี่ไม่ใช่นะคะ นี่พี่ต้องมาทำความสะอาดตรงนี้ด้วยแล้ว เพราะว่าสวนพี่มันเยอะแล้ว ไปจากข้างหลังก็เหลือข้างหน้า ไปข้างหน้าก็เหลือข้างหลังค่ะ เพราะว่าพี่ทำคนเดียวเนาะ เจ้าพ่อก็ได้แต่ตัดหญ้าให้เฉยๆ เพราะว่าเจ้าพ่อไม่รู้จักกับต้นไม้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเจ้าพ่อก็จะถอนทิ้งหมดนะคะ ถ้าจะให้เข้าสวน นี่ค่ะ ก็ดอกฝิ่นทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน นี่ นี่ กำลังขึ้นค่ะ และที่พี่เพาะก็กำลังขึ้นค่ะทุกคน นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวคอยดู พี่ก็จะรดน้ำช่วยค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นพันธุ์ที่พี่เก็บไว้เมื่อปีที่แล้วค่ะ สวยงามมาก นี่ก็ออกมาจากป่าเหมือนกันนะคะ นี่คือเจ้านายพี่ให้มาค่ะทุกคน เจ้านายไปเที่ยวป่าเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็แกก็ถอนมาเยอะ แกก็เลยแบ่งให้พี่สองต้น ก็มีตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นค่ะ ที่เราเดินผ่านมาแล้วเนาะทุกคน นี่ เพราะว่าส่วนมากดอกไม้พี่เนี่ยไม่ค่อยซื้อหรอกค่ะทุกคน เราจะไปเที่ยวป่าแล้วก็ไปเอามาค่ะ เพราะว่าเยอะแยะมากมายเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็เอามาจากป่าเนาะ จากเจ้านายพี่ให้มา นี่ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ จากที่การทำสวนแล้วก็พาเดินดูดอกไม้ เพราะว่าพักหลังค่ะ เพราะว่านั่งนานก็ไม่ได้เนาะ เอวพี่มันปวดนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ดอกไม้สวยๆกำลังจะบานนะคะ ทุกคนดอกไม้สวยๆของเรานี่ค่ะ ต้น Lupin ค่ะ ทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นค่ะ นี่ และนี่ดอกไม้ที่พี่สาวพี่ตั้งให้ <laughs> ดอกไม้สำหรับแม่มดค่ะ <laughs> คือดอก <laughs> ทิวลิปสีดำค่ะทุกคน <laughs> ยาวิชอบยาวิตั้งชื่อให้ <laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย